อ่ะ ตามที่น้ำเพชรขอหน้า สามสิบ ถึง สามสิบหก เอ้ย ถึง สามสิบห้า อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยหน้า สามสิบ เขาให้หาตัวประกอบของทุกจำนวน ทุกจำนวนที่กำหนดให้และเติมลงในช่องว่าง อันนี้ให้หาตัวประกอบ ตัวประกอบก็คือจำนวนใดก็ตามที่หารเลขจำนวนนั้นลงตัว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างข้อ ข้อน้องหมีโคอาล่าเลข เจ็ดสิบเจ็ด ให้ดู อืม เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ เจ็ดสิบเจ็ด วิธีหาตัวประกอบ ถ้าจำได้ก็คือ ปกติ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย เราต้องมาดูว่ามันมีเลขอะไรหารลงตัวบ้าง แน่นอนเลยมีเลขหนึ่งถูกไหม หนึ่งหารลงตัว สองหารเจ็ดสิบเจ็ดลงตัวไหม แป๊บหนึ่งนะ สองหารเจ็ดสิบเจ็ดลงตัวไหม คำตอบก็คือไม่ เหตุผลเพราะว่า ข้อนี้มันลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดมันเป็นเลขคี่ เอ่อ สองหารไม่ลงตัวอยู่แล้ว ต่อไปสาม สามคูณอะไรได้เจ็ดสิบเจ็ดมีไหม ลองดูก็ได้อะ สามคูณอะไรเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ สาม สอง หก เจ็ด ลบหกเหลือหนึ่ง ทดไปกลายเป็นสิบเจ็ด สามคูณอะไรสิบเจ็ดนั้นไม่มี แสดงว่าสามหารไม่ลงตัว ต่อไปเป็นเลขสี่ หารยาวก็ได้นะ สี่หารเจ็ดสิบเจ็ด สี่หนึ่งสี่ ลบกันเหลือสาม ดึงเจ็ดลงมากลายเป็นสามสิบเจ็ด สี่คูณเลขสามสิบเจ็ดมีอีกไหม ก็ไม่มี แสดงว่าสี่ไม่หารไม่ลงตัว ต่อไปห้า ห้าหารไม่ลงตัวอยู่แล้ว เพราะห้าหารตัวที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์กับห้าลงตัวเท่านั้น หก ลองดู เจ็ดสิบเจ็ดหารด้วยหก หกคูณอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ด อุ้ย หกคูณอะไรได้เจ็ด หกตัวแรกก็คือหก หนึ่ง หก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ดึงเจ็ดลงมาข้างล่างกลายเป็นสิบเจ็ด หกคูณอะไรสิบเจ็ดมีไหม ก็ไม่มีอีกแหละ หกใช้ไม่ได้ แต่ใช้ได้คือเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้เจ็ดสิบเจ็ดก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ ดึงเจ็ดลงมากลายเป็นเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ ก็เป็นสิบเอ็ด ได้สองตัวแล้วเนี่ย ได้เจ็ดตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ได้สิบเอ็ดตัวหนึ่ง สิบเอ็ดหารเจ็ดสิบเจ็ดลงตัว สิบเอ็ดหารเจ็ดสิบเจ็ดเราได้เจ็ด อ่า ต่อไปตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองก็คือเจ็ดสิบเจ็ด ปกติเวลาหาตัวประกอบสิ่งที่แรกสิ่งแรกที่ใส่ก็คือมีเลขหนึ่งกับเลขตัวมันเองถูกไหม ส่วนคู่กลางเนี่ยเราต้องไปหาเอง ว่ามันมีเลขอะไรบ้างอะตอบได้แล้วข้อหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ด มีตัวประกอบก็คือหนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ดและเจ็ดสิบเจ็ด ต่อไปจะทำข้อ นี้ให้ดูข้อที่เป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เขียนไปเลยมีเลขหนึ่งกับเลขร้อยห้าสิบแน่นอน ทีนี้มาหาตัวกลางกัน ตัวกลางมีเลขอะไรบ้างมาลองดู ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เป็นเลขคู่ สองหารลงตัวแน่นอน หามา ร้อยห้าสิบหารสองได้เท่าไหร่ สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่ สิบห้าลบสี่เหลือหนึ่งดึงศูนย์ลงมากลายเป็นสิบสองคูณห้าเป็นสิบ ก็เป็น สองกับ เจ็ดสิบห้า ได้แล้วนะต่อไปสาม สามก็หารลงตัวอีกแหละเหตุผลเพราะว่า สาม มันมีสามคูณได้ตัวหน้าพอดีไงตัวเลขตัวหน้าก็สามคูณห้าเป็นสิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ดึงศูนย์ลงมา สามคูณอะไรได้ศูนย์ก็สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็เป็นสามกับ ห้าสิบ เริ่มบีบเข้ามานะ ต่อไปร้อยห้าสิบหารสี่บ้าง สี่หารลงตัวไหมลองดู สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง สิบห้าลบสองเหลือสามดึงศูนย์ลงมากลายเป็นสามสิบสี่คูณเลขสามสิบมีไหมสี่เจ็ดยี่แปด สี่แปดสามสิบสองไม่มี สี่ใช้ไม่ได้ ต่อไปร้อยห้าสิบหารห้าลงตัวแน่นอนเพราะว่าห้า ต้องเป็นตัวที่ลงท้ายเลขศูนย์กับห้าแต่นี่ลงท้ายได้เลขศูนย์ไงเพราะฉะนั้นห้าหารลงตัวแน่นอนก็เป็นห้าสามสิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ดึงศูนย์ลงมาห้าคูณเลขได้ศูนย์ก็ห้าศูนย์ศูนย์ ก็เป็นห้ากับสามสิบ ตัวถัดไปล่ะหก คิดว่าหกได้ไหมลองดูนะหก เอาแล้วลบทำไมเนี่ยเก็บไว้ หก คูณกับร้อยห้าสิบเอ้ยหาร หกสองสิบสอง ลบกันเหลือสามดึงศูนย์ลงมาหกคูณห้าเป็นสามสิบ ลบกันเหลือศูนย์หมดพอดี ก็เป็นหกกับ ยี่สิบห้า เอ๊ะ เริ่มที่ไม่พอแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกทีหลังนะอ่ะต่อไปเจ็ด คิดว่าเจ็ดหารลงตัวไหมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่า ดูแล้วเจ็ดหารไม่ลงตัวแน่นอนเจ็ดคูณสองก็เป็นสิบสี่แล้วว่ะ แล้วมันทดอีกสิบ เจ็ดคูณอะไรได้สิบก็ไม่มีก็ตัดไปเลย แปด คิดว่าแปดหารลงตัวไหมมาลองดูร้อยห้าสิบหารแปด แปดหนึ่งแปด สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ด ดึงศูนย์ลงมากลายเป็นเจ็ดสิบ แปดคูณได้เจ็ดสิบมีไหมบอกเลยว่าไม่มี แปดใช้ไม่ได้ ต่อไปเก้า ลองดูเก้า เก้าคูณได้ร้อยห้าสิบมีไหมเก้าหนึ่งเก้า สิบห้าลบเก้าเหลือ หก ดึงศูนย์ลงมา กลายเป็นหกสิบ เก้าคูณอะไรได้หกสิบมีไหม เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าหกห้าสิบสี่ ไม่มี เก้าใช้ไม่ได้ อีกตัวหนึ่งคือสิบ สิบนี่ใช้ได้แน่นอน ก็เป็นสิบคูณอะไรสิบห้า เอ้ย สิบคูณอะไรได้ร้อยห้าสิบ ก็เป็น จึกจึก สิบคูณกับสิบห้า ไม่มีที่ให้เขียน ชื่อ เดี๋ยวจะต้องแทรกลงมา อุ้ย งั้นเดี๋ยวแทรกข้างบนนะ ก็มี สิบกับสิบห้า พอเจ็ดเสร็จ สิบกับสิบห้าแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหม เอ่อ ลอง สิบเอ็ด ไม่ได้อยู่แล้ว สิบสอง เออ สิบสอง น่าสนใจ ลองดู สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ลบกันเหลือสาม ใส่ศูนย์ สิบสองคูณเลขสามสิบ ไม่มี สิบสอง ใช้ไม่ได้ สิบสาม ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว สิบสี่ ก็ไม่น่าจะได้ สิบห้า สิบห้า ใช้ไปแล้ว สิบหก สิบหก เอ๊ะ เมื่อกี้วนมาถึงสิบห้าแล้วใช่ไหม มันชนกับสิบห้าตรงนี้พอดีเลย แสดงว่ามันน่าจะมีแค่นี้ มีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยห้าสิบ มาดูเฉลยกันว่าตรงไหม ก็มี อุ้ย กดผิด ก็มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า อ่ะ ครบ แถวบนครบ ต่อไปแถว อีกแถวหนึ่ง ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ถูก และ ร้อยห้าสิบ ตรงพอดีเลย แสดงว่าเราหามาครบทุกตัวแล้ว ก็คือพยายามหาแล้วให้มันชนกับตัวที่เราหาให้ได้อะเลข ก็คือหาไปเรื่อยๆจนกว่าตัวมันจะชนเนี่ย ชนที่เลขสิบห้า แล้วไม่ยอมไปต่อเพราะว่าเลขมันจะซ้ำตามเดิมแล้ว ก็มีแค่นี้ สำหรับหน้า หน้าอันนี้หน้าสามสิบ อ่ะฮะ ถึงหน้าสามสิบก็จะมีแค่นี้ ต่อไปลองไปดูหน้าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนี่ค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะ มองดูว่าง่ายแหละ ข้อสองใหญ่ มาเริ่มข้อสองใหญ่เลย เขาบอกว่าให้หาจำนวนนับ จำนวนนับที่ทำไม จำนวนนับตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ใช่ไหม มีตัวอะไรบ้าง ถ้าเคยฟังเพลงที่ครูส่งให้มันก็จะมีเลขตั้งแต่ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อืม ถ้าจำเพลงที่ครูให้ได้อะนะ มันก็จะมีตั้งแต่เลข สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า เอามาลองดูเฉลย มีทั้งหมดกี่ตัว เขียนไปด้วย อ่ะ ลืมเขียนด้วย มีทั้งหมด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว แปดจำนวน คือเลข สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า อืม ก็เขียนตามนี้มีแค่นี้ ต่อไปจำนวนคู่ ใช้คำว่าคู่นะ คู่ก็คือตัวที่มีเลขสองนะ สองหารลงตัว ที่เป็นจำนวนเฉพาะด้วย ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสามสิบ มีกี่จำนวนมีอะไรบ้าง ถ้าสังเกตอะนะ จำนวนคู่ที่เป็นจำนวนเฉพาะก็มีตัวเดียวนี่แหละ ก็คือเลขสอง แสดงว่ามีจำนวนหนึ่งจำนวนก็คือเลขสอง อ่ะ เริ่มเฉลยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นจำนวนคี่ อันนี้เดี๋ยวให้หาเองตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสามสิบ และเป็นจำนวนเฉพาะ มีตัวอะไรบ้าง ก็ว่าไป นี่เดี๋ยวให้ทำเองข้อสาม ต่อไปข้อสี่ จำนวนเฉพาะที่มีมากกว่า ยี่สิบห้า แต่น้อยกว่า เจ็ดสิบ มีจำนวนอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะให้ลองทำเอง แต่ว่าต้องหาเป็นจำนวนเฉพาะนะ ที่มีค่ามากกว่าห้า ยี่สิบห้า แต่น้อยกว่า เจ็ดสิบ เดี๋ยวจะส่งเพลงให้ด้วย พอส่งเพลงให้ปุ๊บ หนูก็ไปฟังดูว่ามันมีเลขอะไรบ้างนะที่มากกว่า ยี่สิบห้า น้อยกว่า เจ็ดสิบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็เขียนมา ต่อไปข้อที่ห้า จำนวนเฉพาะที่ สิบสาม หารลงตัวอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับ หนึ่งร้อย มีจำนวนอะไรบ้าง เน้นคำว่าจำนวนเฉพาะและก็เป็นจำนวนที่ สิบสาม หารลงตัว ปกติ สิบสาม หารลงตัวก็จะมีเลข สิบสาม ถูกไหม สิบสาม มาหารลงตัวอยู่แล้ว สิบสาม หารตัวมันเองอะลงตัว ทีนี้เลขที่ต่อไป สิบสาม หารลงตัวอีกก็คือจะเป็นเลข ยี่สิบหก แต่ ยี่สิบหก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกปะ เพราะฉะนั้นก็ตัดไปได้เลย เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะที่ สิบสาม หารลงตัวจะมีแค่ตัวเดียว ก็คือเลข สิบสาม อืม แค่นั้นเอง ข้อสาม ข้อสี่ เดี๋ยวให้ลองทำเองนะ ต่อไปเริ่มข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่ ให้เลือกตัวประกอบ ฟังดีๆนะ ตัวประกอบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งข้อนี้เขาให้มาหมดแล้วแหละ มีเลขตั้งแต่ สอง สาม สามสิบสาม สามสิบเก้า สอง ห้า สาม สาม ยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสาม ห้าสิบเจ็ด สอง สามสิบเอ็ด ให้เราเลือกแล้วก็มาใส่ในข้อที่หนึ่งถึงห้า มาเริ่มที่ข้อ ขอเริ่มเลขเยอะเลยละกัน เพราะว่า จะให้หนูทำเลขน้อยนั่นเอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด คิดว่ามีเลขอะไรหาร เก้าสิบเอ็ด ลงตัวบ้าง สุ่มๆกับ สุ่มๆกับดอกไม้พวกนี้ก็ได้นะ ลองเอาอันไหนดีวะ ลองใช้ดอกนี้ดู เจ็ดกับสิบสาม ถ้ามันหารลงตัวแสดงว่าตอบข้อนี้นะ อ่ะ ลองดู หารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เก้าลบเจ็ดเหลือสอง ดึงหนึ่งลงมากลายเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณได้ยี่สิบเอ็ดก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือศูนย์ จึ๊กจึ๊ก ได้เจ็ดกับสิบสามพอดีเลย แล้วมี เอ่อ ดอกไม้ดอกอื่นที่มีเจ็ดกับสิบสามอีกไหม ก็ไม่มีแล้ว แสดงว่าหนูก็เอาอันเนี้ยมาตอบเลย ก็เป็นตอบเป็น ขอเปลี่ยนสี ตอบเป็นเจ็ดกับสิบสาม เดี๋ยวมาดูเฉลยนะ เฉลยก็ตอบเจ็ดกับสิบสาม อ่า พอดีตรงนี้มีสองตัว เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นและ เจ็ดและสิบสาม ต่อไปมาดูข้อสี่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด อืม มีเลขอะไรหารลงตัวไม่น่า ลองเลือกมาสักดอก อันนี้ใช้ไปแล้ว ไม่ ไม่ใช้แล้ว คิดว่าน่า น่าจะใช้เลขสามไหม เพราะเลขสามมีเยอะจัง ดอกนี้ก็มีเลขสาม ดอกนี้ก็มีเลขสาม ดอกนี้มีเลขสาม อ่ะ ลองหารด้วยสามดู สามคูณอะไรได้แปด หรือใกล้เคียงก็สามสองหก แปดลบหกเหลือสอง ดึงเจ็ดลงมากลายเป็นยี่สิบเจ็ด สามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดก็สามเก้ายี่สิบเจ็ด ลบกันเหลือศูนย์ เป็นดอกที่มี ไม่ใช่ดอก เป็นกลุ่มที่มีดอกเลขสามกับยี่สิบเก้าก็มีอยู่ดอกเดียวเท่านั้นแหละ คือดอกนี้ ก็เอามาใส่ มาใส่ในข้อสี่ ก็ตอบเป็นสามและยี่สิบเก้า อืม ชึบ ตอบสามและยี่สิบเก้าจริงๆด้วย ก็ลองสุ่มแล้วก็หาดูคำตอบว่าจะอยู่ในข้างบนนี่แหละ ต่อไปเป็นหน้าสามสิบสอง สามสิบสอง เขาจะให้ตัวเลขมา แล้วก็จะมีวิธีแยกตัวประกอบตั้งแต่แบบแรก แบบที่สองอันนี้ แล้วก็แบบที่สาม จะยกตัวอย่างทีละข้อให้ดู แบบแรก ขอยกตัวอย่างข้อแรกเลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งมาดูกัน ข้อหนึ่งง่ายอยู่นะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า หกสิบสี่ เท่ากับสองคูณตัวอะไรนะ ได้เท่ากับหกสิบสี่ ถ้าหนูไม่รู้ใช่ไหม หนูไม่รู้ หนูตั้งหารเลย หกสิบสี่ หารด้วยสอง สองคูณแล้วได้หกสิบสี่ว่ะ สองคูณแล้วได้หก ตัวแรกก็เป็นสอง สาม หก หกลบหกเหลือศูนย์ ดึงสี่ลงมาข้างล่างกลายเป็นสี่ สองคูณได้สี่ก็สอง สอง สี่ แสดงว่าสองคูณกับ สามสิบสองเนี่ยมันจะได้เท่ากับหกสิบสี่ถูกไหม แสดงว่าไอ้วงกลมตรงนี้ วงกลมส่วนนี้มันจะต้องเป็นเลขสามสิบสองแน่นอน หนูก็เอาเลขสามสิบสองมาใส่ จึ๊กจึ๊กก็เป็นสองคูณกับสามสิบสองได้เท่ากับหกสิบสี่อ่า ทีนี้ พอมาด้านล่างเริ่มไม่ใช่แล้ว มันจะเป็นสองคูณสองคูณอะไรก็ไม่รู้ แต่ทีนี้เราจำได้ว่า ไอ้สองตัวเนี้ย มันเหมือนกันถูกไหม แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมัน เขียนมาเฉยๆ แต่เราต้องมาดูว่านี่เลขสามสิบสอง มันแยกเป็นสองก้อนนะ มันคือเลขสองคูณกับเลขอะไรก็ไม่รู้ แต่มันได้เท่ากับสามสิบสอง หนูก็เอาสามสิบสองตั้งหารด้วยสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง ดึงสองลงมาข้างล่างกลายเป็นสิบสอง สองคูณเลขสองก็สองหกสิบสอง แสดงว่าไอ้จุดดำๆเนี่ยมันต้องเป็นสองคูณกับสิบหกแน่นอน หนูก็มาเขียนเลขสิบหกใส่เข้าไป ก็เป็นสองคูณกับสิบหก อ่ะ ทีนี้บรรทัดที่สองจบแล้ว ต่อไปบรรทัดที่สาม อ่ะ มาดูสิบรรทัดที่สามมันคืออะไรเนี่ย สองตัวนี้เราหามาได้แล้วไม่ต้องทำอะไรมัน ไอ้สองตัวนี้ก็เหมือนกับข้างบนไม่ต้องทำอะไรมัน แต่สิบหกดูสิ สิบหกมันถูกแยกเป็นอะไร มันถูกแยกเป็นสองกับสิบแปด เอ้ย มันถูกแยกเป็นสองกับแปด ทีนี้มาดู ดูอันต่อไปข้างล่างเลย อันนี้ก็จะสองตัวนี้ก็คือของตัวนี้ นี่ของตัวเดียวกัน อันนี้คือของตัวนี้เหมือนกัน แต่ดูแปดสิ แปดโดนแยกอีกแล้ว แปดมันแยกเป็นสองกับ คูณตัวอะไรไม่รู้ได้แปด แน่นอน สองคูณอะไรได้แปดก็คือสองสี่แปด แสดงว่าวงกลมเนี่ยใส่สี่ ทีนี้มาดูต่อ สองอันนี้มันก็คือตัวข้างบน สองอันนี้คือตัวข้างบน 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 ต่อไปเขาแยกสี่ สี่กลายเป็นสองคูณอะไรไม่รู้ได้สี่ก็เป็นสองคูณสอง อ่า ทีนี้ได้ครบหมดแล้ว ไม่สามารถแยกต่อได้แล้ว เพราะสองเป็นจำนวนอะไรแล้ว เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แยกต่อไม่ได้แล้ว ถูกไหม ทีนี้อันสุดท้ายก้อนกลมๆมันเขียนอะไรล่ะ มันก็เขียนไอ้นี่ไง เลขยกกำลัง ก็มาดู สองคูณกันทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองคูณกันทั้งหมดหกตัว ก็จะเขียนได้เป็นสองยกกำลังหก ในช่องสุดท้ายนี้ อืม แค่นี้เอง แต่ว่าเลขยกกำลังเขียนได้เฉพาะตัวเลขที่เหมือนกันนะ ตัวเลขที่เหมือนกันคูณกัน ถึงจะเขียนเลขยกกำลังได้ แต่มาดูข้อนี้สิ ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ย มันแยกเป็นสองก้อนใช่ไหม แสดงว่ามีเลขกำลังทั้งหมดสองตัว ตัวแรกเนี่ยได้อยู่แล้วแน่นอน ได้อยู่แล้วมันคือสองคูณกันสามตัวก็คือกลายเป็นสองยกกำลังสาม เนี่ยตัวแรกสองยกกำลังสาม แต่ตัวสุดท้ายอ่ะต้องไปหาเอาเองว่ามันคือเลขอะไรนะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามง่ายนิดนึงนะ ให้หาตัวเลขในช่องว่าง แต่ว่ามันเป็นวิธีการหารสั้นที่หารไปเรื่อยๆ ค่อนข้างง่ายอยู่ มาเริ่มกันเลย ตัวแรก เก้าสิบหก เขาใช้เลขสองถูกไหม มาหากัน เก้าสิบหก อุ้ย หนาจังเลย ขอเปลี่ยน เปลี่ยนปากกาแป๊บนึง เก้าสิบหก หารด้วยสอง สองคูณอะไรได้ เก้า หรือใกล้เคียงก็สอง สี่ เป็นแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ทดตัวข้างหน้ากลายเป็นสิบหก สองคูณได้สิบหกก็สองแปดสิบหก แสดงว่าไอ้เลขตัวเนี้ย สี่สิบแปด เนี่ย มันต้องอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแน่เลย ถูกไหม เอามาลองดูเฉลยปุ๊บ อ่า ได้สี่สิบแปดจริงๆด้วย ทีนี้มาดูต่อ เขาเอาเลขอะไรต่อเนี่ย เขาเอาสองหารกับสี่สิบแปดต่อ สองหารสี่สิบแปดต่อได้เท่ากับยี่สิบสี่ อ่า ทีนี้มันได้ยี่สิบสี่จริงๆแหละ มันได้ยี่สิบสี่จริงๆนะ ทีนี้เราไม่รู้ว่าเขาเอาเลขอะไรหารต่อถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันได้มาทั้งหมด ได้ช่องว่างอีกแล้ว อันเนี้ยจะหายากหน่อย เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยเว้นไว้ก่อน เว้นไว้ก่อน เพราะว่ามันสามารถใส่เลขอะไรก็ได้ถูกปะ เขาอาจจะใส่สามก็ได้นะตรงเนี้ย อาจจะใส่สามก็ได้ อาจจะใส่สองก็ได้ เราไม่รู้ เราไม่ค่อยชัวร์ ก็เลยไปทำล่างสุดก่อน ข้างล่างสุด มาดูล่างสุดนี่ สอง ล่างสุดตรงนี้นะ สองหารหก คำตอบก็คือสองคูณอะไรได้หกก็คือสองสามหก อ่า แต่ทีนี้เรามาลองทำจากไล่ขึ้นบนบ้าง เอ่อ อันนี้หกเนี่ย หกเป็นคำตอบที่ได้มาจากตัวข้างบนถูกไหม ได้มาจากข้างบน หกมันได้มาจาก สองคูณอะไรได้ สองคูณกับ สองคูณกับหกถูกปะ แสดงว่าสองอันเนี้ยคูณหกมันจะได้เท่ากับ สิบสอง ถูกไหม อันนี้มาจากสองคูณหกเนี่ย สองคูณหกจากอันเนี้ย มันได้สิบสอง ชึบ งั้นแสดงว่าตัวนี้เอามาคูณกัน ก็ต้องได้เท่ากับยี่สิบสี่ สิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ก็สิบสองคูณกับสองเป็นยี่สิบสี่ ทุกบรรทัดมีความสัมพันธ์กันหมดนะ อืม สำหรับข้อสามก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปข้อห้าบ้าง <coughs> ข้อห้า ถ้าดูให้ดูในช่องว่างใช่ไหม ช่องว่างเนี่ยหมายถึงอะไรรู้ไหม มันก็หมายความว่า สี่เหลี่ยมอันนี้คูณกับสี่เหลี่ยมอันนี้ มันจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อือฮึ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันใส่เลขอะไร ถ้าไม่รู้ไปดู ปลายต้นไม้ก่อน อันนี้เขาเรียกการคูณแบบแผนภาพต้นไม้นะ ไปดูปลายต้นไม้ก่อน อันนี้ปลายอันนี้มันเป็นสองกับสามถูกไหม แสดงว่าเนี่ยมันคือสองคูณกับสาม
อ่ะ ต่อนะ เมื่อกี้พอดีพ่อโทรมา อ่า สองคูณกับสามถูกไหม เมื่อกี้ที่บอกปลายต้นไม้มันคือสองคูณกับสาม ถ้าสองคูณกับสามแล้วมันจะได้เท่ากับตัวบนก็คือ สองคูณสามก็ได้หก แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขหก ใช่ มันเป็นเลขหกจริงๆด้วย แสดงว่าเราทำถูก แต่ทีนี้มาดูปลายต้นไม้อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ อันนี้นะ อันนี้ เดี๋ยวไฮไลท์แป๊บนึง นี่ อันนี้ ปลายต้นไม้อันนี้อันหนึ่ง มันคนละต้นกันนะปลายเนี้ย เอ่อ มันคือสามคูณกับตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่มันได้เท่ากับหกถูกไหม สามคูณกับตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าได้เท่ากับหก เราก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าสามคูณอะไรมันได้หกล่ะ ก็สามคูณกับสองมันได้หก อ่ะ ทีนี้ปลายต้นไม้เสร็จหมดแล้ว มาดูต่อไปเป็นเขาเรียกว่าเกือบจะถึงต้นไม้แล้ว อันนี้เป็นใบอยู่ อันนี้เป็นใบ ต่อไปเป็นก้าน ก้าน ก้านต้นไม้ ที่เราหามาได้ อย่างที่บอก ปลายสองด้านนี้ <coughs> ปลายสองด้านนี้ คูณกันมันต้องได้เท่ากับตัวกลางถูกไหม แสดงว่าเราต้องเอาสองคูณกับหกได้เท่ากับ สิบสอง แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือของเราเนี่ย มันจะเป็นเลขสิบสอง เพราะมันคูณกันได้ สิบสอง สองคูณหกก็ได้สิบสอง อ่ะ ทีนี้อันนี้ก็เดาได้อีกแหละ เดาได้อีกแล้วว่าอันเนี้ยมันคือ สอง คูณกับหก แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางตรงนี้มันคือเลข สิบสอง แล้วทีนี้อยากรู้ว่าถูกไหมว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันคือ สิบสอง กับ สิบสอง ให้จับ สิบสอง คูณกับ สิบสอง แล้วต้องได้ ส่วนตรงกลางก็คือเป็นคำตอบของเราก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นเปรียบเหมือนเป็นใบ เป็นก้าน อันนี้ก็น่าจะเป็นลำต้น ลำ ลำต้นมาจากไหนอะ ลำ ลำต้น อันนี้ก็รากละมั้ง ประมาณนั้นแหละ นี่ถึงเรียกเป็นแผนภาพต้นไม้ไง เพราะมันจะแตกกิ่งก้านสาขาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อหกให้เดาได้ก็คือทำเลข ทำเลขที่มันน้อยสุดก่อนก็คือเลขข้างล่างก็คือตรงใบทำตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไล่ขึ้นไปข้างบนจะง่ายกว่า โอเคนะ จบแล้วสำหรับหน้านี้ อ่า เรียบร้อย